เรื่องจริงหรือคิดไปเอง
เรื่องจริงหรือคิดไปเอง
กุหลาบนะเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเสเว
เห็นอะไรไหม
อะไร
เห็นอะไรไหมคะ
เห็นอะไร
เห็นอะไรกันไหมทุกคน
เห็นสิร้องเพลงไง
เห็นไหมไม่รู้แต่งงแล้วหนึ่ง
ใช่งง <laughs> อยู่ๆก็ร้องเพลงขึ้นมาเกิดอะไรขึ้น
<laughs> ก็คือทุกคนเคยได้ยินไหมคะว่าบางคนเนี่ยเขาสามารถเห็นเสียงเป็นแสงได้ด้วย
เห็นเสียงเป็นแสง
ใช่ เมื่อกี้ก็เลยร้องเพลงให้ฟังเผื่อจะมีอาการนี้บ้าง
ก็ ไม่เห็นอะไรอ่ะ
<laughs> ก็คือไออาการเหล่านี้นะคะ มันจะเป็นอาการทางประสาทชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า synesthesia
<laughs> ฮะ synesthesia คืออะไรอ่ะ
ก็คือเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากที่มาของชื่ออาการนี้กันก่อนเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือชื่อของอาการนี้นะคะ มาจากภาษากรีกค่ะ
อืม
ซึ่งก็แปลว่าการรับรู้ร่วมกันนะคะ แล้วก็มันจะเป็นอาการอย่างหนึ่งค่ะ ที่ร่างกายเนี่ยสามารถรับระบบประสาทได้ตั้งแต่2ทางขึ้นไป
ว้าว
มันจะเกิดจากการทำงานของสมองร่วมกันหลายๆส่วนเลย อย่างเช่นแบบเวลาเราได้ยินเสียงเราเห็นเป็นสี หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเห็นตัวเลขแล้วรู้สึกถึงอารมณ์ หรือว่ารู้สึกถึงกลิ่นบางอย่างได้
อืมซึ่งแปลว่ามีคนที่ฟังเสียงดนตรีแล้วจะสามารถมองเห็นสีได้จริง
ใช่ จริงนะคะทุกคนที่คนเราเนี่ยสามารถฟังเสียงแล้วได้ยินเป็นแสงสีขึ้นมาจริงๆ แต่ว่ามันจะเรียกว่า chromesthesia ค่ะ ซึ่งมันจะเป็นอาการประเภทหนึ่งใน synesthesia ที่มันจะเกี่ยวข้องกับการเห็นสีจากการได้ยินเสียงค่ะ
ๆอืม
ใช่ หรือการรับรู้สีเมื่อมีสิ่งกระตุ้นที่ไม่ใช่สีนะคะ บางคนเนี่ยก็บอกว่าเสียงเปียโนเนี่ยอาจจะเป็นสีฟ้า หรือว่าเสียงไวโอลินเนี่ยคือสีเขียว บางคนเนี่ยพอได้ยินเพลงก็เหมือนมีแสงเนี่ยลอยอยู่บนหน้าเลยค่ะ
โห
ไม่ใช่ลอยอยู่บนหน้าหมายถึงลอยอยู่ตรงหน้าเราอะไรอย่างนี้
โอ้โห มหัศจรรย์จริงๆนะคะเนี่ย
ใช่ไหมคะ เหมือนแบบแฟนตาซีเลย
อ้อฟังเหมือนแบบเป็นเวทมนต์อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เหมือนหนังแฟนตาซีที่เราเคยเห็นกันเลยนะคะ
ใช่ แล้วแบบเนี้ยเขาเรียกเป็นโรคอะไรหรือเปล่าคะ
ก็คือมันจะไม่ใช่โรคแต่อย่างใดนะคะทุกคน แต่ว่ามันจะเป็นอาการอย่างหนึ่งที่เรียกว่าการรับรู้ข้ามช่องสัมผัสนั่นเองค่ะก็คือ
อ๋อ อ๋อ
สมองของเขาเนี่ยจะเชื่อมโยงประสาทสัมผัสบางส่วนเนี่ยมากกว่าคนทั่วไป แต่ว่าก็จะไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆต่อตัวเราเอง แถมก็ยังมีประโยชน์กับคนที่ใช้ทำงานสร้างสรรค์ด้วยค่ะ
อืม ค่ะมีตัวอย่างไหมคะ
ก็อย่างเช่นนักดนตรีนักเขียนหรือว่าศิลปินนะคะ ก็สามารถ
อืม
นำไออาการนี้ไปใช้ทำ ผลงานที่สร้างสรรค์ออกมามากมายได้
อ๋อค่ะ
ใช่อย่างเช่นบิลลี่ไอลิชนะคะ เขาก็ยังบอกว่าเพลงแต่ละเพลงของเขาเนี่ย
อ๋อ
ก็มีรสชาติหรือว่าโทนสีที่แตกต่างกันออกไป ก็คือเขาก็อาจจะมีอาการนี้ด้วยเหมือนกัน
อืม
ไม่ใช่เขาก็อาจจะมีอาการนี้ เขาก็มีอาการนี้ด้วยเหมือนกันใช่
อ๋อค่ะ แล้วสาเหตุของ synesthesia เนี่ยมาจากอะไรเหรอคะ
ก็คือมันอาจจะเกี่ยวข้องกับพันธุกรรมแล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการเชื่อมต่อระหว่างสมองส่วนรับรู้ความรู้สึกต่างๆเนี่ยมากผิดปกตินะคะ
อืม
ใช่
แล้วอาการเนี้ยสามารถพบบ่อยในประชากรทั่วไปบ่อยแค่ไหนเหรอคะ
ก็คือจะพบได้ในประชากรทั่วไปประมาณ 1-4%นั่นก็คือไม่ได้เยอะเลยนะคะสำหรับคนที่มีอาการนี้เนี่ย
อืม น้อยมาก
น้อยมากจริงๆแล้วก็สำหรับคนที่มีอาการนี้เนี่ยเขาก็จะไม่ได้รู้สึกว่าเขาเนี่ยแตกต่างจากคนอื่นนะคะ
อ๋อ
ใช่เพราะว่าเหมือนอาการที่เรามีมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเราก็เหมือนเห็นไอเนี้ยเป็นแบบเนี้ยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วพอโตมาเราก็ถือว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ใช้สร้างสรรค์ในสิ่งต่างๆได้ด้วยนะคะแล้วก็ยังไม่ถือว่าเป็นอาการทางจิตเวชด้วยเพราะว่ามันไม่ได้ก่อให้เกิดความเจ็บปวดหรือความทุกข์ทรมานใดๆทางด้านจิตใจนะคะ
อ๋อ อืมแล้วถ้าผู้ชมอ่ะที่กำลังดูอยู่ตอนเนี้ยเขาสงสัยตัวเองว่ามีภาวะนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย จะสามารถรับรู้ได้ยังไงเหรอคะ
ก็คือจะมีแบบทดสอบเบื้องต้นให้ทำอยู่นะคะ ก็คือเขาจะให้ลองดูว่าสีของตัวเลขหรือว่าเสียงเพลงบางอย่างเนี่ยเรารู้สึกเหมือนเดิมทุกครั้งไหมหรือว่าเราแค่คิดไปเองนะคะอย่างเช่นเลข5จะเป็นสีฟ้าหรือเปล่าตัว
อืม อ๋อค่ะ
A จะเป็นสีเหลืองหรือเปล่าหรือว่ากอไก่อาจจะเป็นสีชมพูหรือเปล่า
อ่า อืม
ถ้าเกิดมีอาการเหล่านี้ตั้งแต่เด็กๆนะคะก็อาจจะเรียกว่าเป็นอาการ synesthesia ได้นั่นเองค่ะ
อื มคิดว่าตัวเองเป็นหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ก็ไม่ได้เห็นอะไรตอนที่ร้องเพลง
ใช่ งงมากเลยอยู่ๆก็ร้องเพลงแล้วก็ถามว่าเห็นอะไรหรือเปล่า
ใช่ไหมเราคงไม่ใช่1-4%นั้นหรอก
ใช่แต่ถ้าแบบ
ใช่แต่ว่า
เรามีอาการนั้นจริงๆอ่ะมันมหัศจรรย์นะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าเราเหมือนแบบเห็นอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นแล้วก็เป็นสีสันด้วย
มีเหมือน ว่าเหมือนเป็นความสร้างสรรค์ของเขาด้วยใช่ไหม
ใช่เหมือนเราแบบเห็นอะไรที่มันดูเป็นแฟนตาซีตลอดเวลาถ้าเราได้ยินเสียง
โอ้มหัศจรรย์ เพราะว่าเนี่ยเคยดูหนังแบบพวกเวทมนต์อะชอบดูมากเลย
ใช่ ใช่ไหมเหมือนกันชอบดูหนังแฟนตาซีเหมือนกัน
เออ ใช่สรุปนะคะอาการที่ชื่อว่า synesthesia น่ะไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันเลยค่ะทุกคนบอกเลยนะคะว่าอาการเนี้ยเป็นอาการที่ค่อนข้างพิเศษ
ใช่
อืมก็เป็นอาการของประสาทสัมผัสในสมองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออ คนที่มีอาการนี้นะคะก็เป็นคนที่แบบมีความคิดสร้างสรรค์
อย่างเช่นพวกศิลปินนักเขียนต่างๆอะไรอย่างนี้
อืม ใช่ก็มีตัวอย่างใช่ไหมอย่างคุณอะไรนะคะ
บิลลี่ไอลิชค่ะใช่
อ่าใช่ค่ะคุณบิลลี่ไอลิชเขามีความคิดสร้างสรรค์จริงๆที่เขาบอกว่าอะไรนะเพลงของเขาอะ
ก็จะมีโทนสีที่แตกต่างกันออกไปใช่ค่ะ
อืมใช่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  ก็เป็นเรื่องที่แปลกจริงๆนะคะไม่คิดว่าบนโลกเนี้ยจะมีอาการแบบนี้หรือเหมือนเป็นแบบเวทมนต์เลยประมาณนั้นอ่ะอืม่
ใช
ส่วน EP หน้านะคะจะมีอะไรแปลกใหม่หรือว่าสิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านี้ก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะคะทุกคน
แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราทาง TV5HD ONLINE ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย